สวัสดีครับ ก็วันนี้ ABA ก็อัปเดตเนาะ minato ก็ได้ rework เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวแล้วก็สอน combo พื้นฐานนะครับ ก็ไปต่อกันที่ skill เลยเนาะ minato rework ก็จะมีท่าวิ่งใหม่ที่เปลี่ยนเป็นท่าวิ่งอิลูมิ ก็ ส่วนตัวผมว่ามันดูเท่กว่าท่าวิ่งนารูโตะปกตินะ แล้วก็ skill 1 Flying Thundergod เหมือนเดิมแค่มีเอฟเฟกต์เปลี่ยน skill 2ไรจินคุไน ก็ ทำ damage 9ก็ เอาไว้ใช้ต่อ combo skill 3ลาเซนกันหรือกระสุนวงจักรก็เหมือนเดิมแค่เอฟเฟกต์เปลี่ยน damage 30แล้วก็ท่าใหม่ Yellow Flash Whirlwind ก็ ประมาณนี้ ตอนใช้มันมี start up ค่อนข้างที่จะนานเหมือน ผมลองหลายรอบแล้วมันเหมือนต่อ combo ไม่ได้นะ ถ้าใครรู้วิธีใช้ต่อ combo ก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกัน ไรจินคุไนใช้บนอากาศได้ ขึ้นอยู่กับ เวลาที่เรา เตะเขาขึ้นไปหรือเวลาที่เราใช้นะฮะ ถ้าเรากะเวลาช้าไปหรือว่าทำให้มันอยู่สูงพื้นอยู่สูงจากพื้นมากเกินไปมันก็จะต่อ combo ไม่ได้ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็มาต่อกันที่ ulti ฮะ นี่แอนิเมชันใหม่ ไปธนกรเหมือนเดิม โอดาม่า combo ก็เป็นท่าปาคุไนไปแล้วก็ไปตีเขานะฮะเป็นตัว start up ที่ค่อนข้างดีฮะ แต่ไม่แน่ใจว่ามัน start up แบบจริงๆนั่นหรือเปล่าเพราะว่า ก็ที่รู้ๆกันอยู่ก็เพราะว่าไอ้ดาวทิวมัน ยังไงก็ไม่รู้อยู่ๆมันจะบล็อกได้มันก็บล็อกได้มันจะบล็อกไม่ได้ก็บล็อกไม่ได้เลย แล้วก็ท่า4 Flying Thunder God Space Time Hurricane Flash Sequential Step Style Zero นะครับ <laughs> ชื่อมันแลดูเก่าๆอะ มันเป็นชื่อเขาคิดเองเนาะมันไม่ใช่ชื่อ original ของ ที่เอามาหรือของเกม ก็เป็นประมาณนี้ ก็ damage ประมาณ 90 ไม่ก็ 80 ประมาณนี้นะฮะ 70-80 ประมาณนั้น ใช้ได้ครั้งเดียว แล้วก็จะใช้ไม่ได้อีกเลย เพราะฉะนั้นเวลาใช้ก็คิดดีๆนะฮะ พยายามอย่าใช้ตอนต้น ulti ครับ ส่วนท่าที่ guard break นะครับ ก็เหมือนเดิมมีกระสุนวงจักร แล้วก็มี Yellow Flash Whirlwind ที่ guard break แต่ท่าใหม่เพิ่มเข้ามา ไม่แน่ใจว่าเขาไปปรับอะไรหรือเปล่า แต่หลังจากถ้าสมมติเราใช้ Flying Thunder God แล้วเรา กระสุนวงจักรพลาด มันไม่ใช่ว่ามันบล็อกได้แล้ว มันยังการเบรกอยู่ เหมือนจะบล็อกได้อยู่แค่เฉพาะตอนที่มัน ตอนที่มันทุ่มลงมาเฉยๆ แต่ถ้าเราทุ่มไม่โดนก็ ยังการเบรกอยู่ นี่ยังการเบรกอยู่ ส่วน ulti ถ้าที่การเบรกก็มี กระสุนวงจักรโอดามาราเซกัน ท่าเดียว มันอาจจะดูเศร้าๆแต่ ulti มันโกงมากเลยฮะ